สวัสดีครับสวนกล้วยหอมสมชายเกษตรอินดี้นะครับ สนใจหน่อกล้วยหอมทองนะครับ ทักมาได้นะครับ ที่สวนสมชายเกษตรอินดี้นะครับ หน่อสวยๆจากสวนนะครับ ส่งให้ทุกคนนะครับ ที่สนใจทักมานะครับ แต่หน่อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ พาทุกคนมาเดินดูสวนกล้วยนะครับ เดินชมกันนะครับ มีนกจะทำรังด้วยนะครับ หน่อสวยๆนะครับ นะครับเพิ่งปลูกได้ปีแรกนะครับ ตอนนี้ก็ให้ผลผลิตไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ คนหน่อสวยมากนะครับ มีแต่หน่อสวยๆนะครับ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ หรือติดต่อมาได้นะครับ 0879197588 นะครับ สายตรงที่สวนสมชายเกษตรอินดี้ได้เลยนะครับ พาชมหน่อสวยๆนะครับ บริการ ทั่วไทยนะครับ สนใจได้ติดต่อได้นะครับ